พูดไปใครจะเชื่อ พระเอกคนนี้ครองตัวโสดมาตลอดชีวิต อีกหนึ่งพระเอกดาวรุ่งอนาคตไกลของวงการบันเทิงเกาหลีใต้สำหรับยอจินกู เจ้าของฉายาน้องชายของประเทศ ที่กำลังจะมีผลงานซีรีส์เรื่อง Link is Love Q และยังมีภาพยนตร์เรื่อง Dido ที่หยิบหนังเมื่อปี สองพันสอง มาปัดฝุ่นใหม่ให้ได้ชมกันอีก เรียกได้ว่ากระแสความฮอตมาแรงแซงทุกโค้งจริงๆ และด้วยตารางงานที่แน่นขนาดนี้ทำให้ยอจินกูยังครองตัวเป็นหนุ่มโสด ไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องความรักใดๆ และประเด็นที่สื่อเกาหลีต่างเซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะยอจินกูเคยสารภาพผ่านรายการบันเทิงว่าเขาโสดมาตลอดชีวิต ล่าสุดยอจินกูก็ได้เปิดใจถึงประเด็นนี้อีกครั้งว่าเขายังคงรอใครสักคนที่ทำให้รู้สึกว่ารักคนนี้ได้อย่างตรงไปตรงมา เหมือนตัวละครที่เขาแสดงในหนัง ฉันไม่รู้ว่ารักแท้มันผ่านไปหรือยัง ฉันยังไม่เห็น หรือมันยังไม่มา แน่นอนว่าฉันเองก็มองหาเหมือนกัน แต่เพราะตารางงานแสนยุ่ง เลยคิดว่าความรู้สึกของความรักเป็นความรู้สึกที่หนักหน่วง ก็เลยเข้าถึงเรื่องแบบนั้นได้ยาก